สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดี FC ที่น่ารักของแอดลินทุกทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบเจอกับแอดลินผาสวรรค์พาเฮงเนาะค่ะ วันที่ 16 ตุลาคม 2568 วันนี้เป็นวันที่โชคดีของทุกทุกท่านนะคะ แล้วก็แอดลินด้วยนะคะ หวังว่าเป็นแบบนั้นนะคะ คืนนี้เย็นนี้เราก็จะได้เฮงเฮงปังปังๆด้วยกันนะคะ ทุกคน แอดลินมีเลขฝันจากพ่ออวบที่มาใหม่ๆสดๆเลยนะคะ พ่ออวบฝัน มีเลขฝันแล้วก็เลขคำนวณของพ่ออวบให้ไปแล้วนะคะ ทุกคน พ่ออวบให้วิ่ง 7 นะคะ แต่ว่ามันจะมี 71 มี 71 ใช่ไหม ของพ่ออวบ มี 71 74 75 79 เน้นๆให้ก็คือ 70 70 71 75 79 70 71 74 75 79 อันนี้เป็นเลขคำนวณของพ่ออวบนะคะ แล้วก็เลขล่างก็คือ 85 ตัวเดียวค่ะ สำหรับเลขของแอดลินที่จับให้ เลขเด่นมี 2 มี 3 มี 8 มี 2 มี 3 มี 8 จับคู่ออกมามี 20 23 24 26 30 33 34 36 80 83 84 86 แต่งวดนี้แอดลินชอบเลข 0 ค่ะ แอดลินจับ 20 30 80 จับเลข 0 ค่ะ แอดลินจับเลข 0 งวดนี้ ก็จะมีตัวกันก็คือ 83 84 86 นะคะ สำหรับเลขแอดลินที่จับให้ในวันนี้นะคะ ก็เป็นตัวกันไว้ แต่ว่าตัวเน้นของแอดลินก็คือ 20 30 80 เพราะแอดลินชอบเลข 0 เพราะว่าเลข 0 ไม่มาหลายงวดแล้วค่ะทุกคน ก็จับมาให้แค่นี้เพื่อเป็นการตัดสินใจ ช่วยตัดสินใจ หรือว่าชอบตัวไหนก็จัด ไม่ชอบก็ผ่านเลยนะคะ <laughs> ไม่ว่ากัน เพราะเราไม่รู้ว่าเลขจะออกอันไหน ก็มีแต่ความปรารถนาดีจะเอามาส่งให้ค่ะ ส่วนมากเลขเด่นของแอดลินจะเข้าทุกงวดนะคะ เลขเด่นมีอยู่ 3 ตัวก็คือมี 2 มี 3 มี 8 ถ้าใครมีเลขเด่นเอามาจับคู่กันได้ค่ะทุกคน ก็แอดลินก็จับให้วันนี้ก็คือ 20 30 80 83 84 86 ของแอดลินมี 6 ตัวนะคะ ของพ่ออวบก็เน้นให้ก็คือ 70 07 ตัวเดียวเลยนะคะ แล้วก็เลขล่าง 85 ตัวเดียว แล้วก็เลขฝันของพ่ออวบก็คือ 536 536 สำหรับเลขฝันของพ่ออวบ เดี๋ยวไปดูตัวเลขกันค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ มาดูตัวเลขสรุปของแอดลินนะคะ แอดลินชอบ 20 30 80 83 84 86 ค่ะสำหรับเลขแอดลินนะคะ งวดนี้ประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2568 เนี่ยค่ะ เป็นวันพฤหัสวันนี้ตรงกับวันเลขออกแล้วนะทุกคนพ่ออวบเป็นสูตรคำนวณค่ะพ่ออวบก็เด่นให้ 0770 บนนะคะ ล่าง 85 ตัวเดียวพ่ออ้วบฝันนะคะ ฝันเพิ่งมาบอกเมื่อเช้านี้ก็คือ 536 ค่ะ 536สำหรับเลขฝันของพ่ออ้วบนะคะโปรดติดตามพ่ออ้วบกับแอดลินไวเดอร์ค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เผื่อว่าจะมีโชคมีลาภต่อกันอีกต่อไปเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้แอดลินก็ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆ ได้ตังค์รัวๆในวันนี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ